ในส่วนของ ราฟาเอล ที่เราสร้างภาพฟรีนะครับ จะมีปัญหาเวลาเปิดดูนะครับ จะมองไม่เห็น และเวลาใส่ใน เอ ไอ ที่ทำวิดีโอก็จะมองไม่เห็น เราก็มีการแก้ไขยังไงครับ ต้องการภาพให้แก้ไขนะครับ ให้เปิดได้ เราก็คลิกขวาที่ภาพต้องการแปลง แล้วก็ edit with Paint สาม ดี ครับ หรือ with Paint ก็ได้ เสร็จแล้วเราก็เลือกเมนูครับ แล้วก็เลือก Save As ครับ แล้วก็เลือก Save เป็นรูปภาพ Image นะครับ แล้วก็เลือกเป็น สองดี นะครับ พี เอ็น จี แล้วก็เปลี่ยนชื่อ แล้ว Save ครับ แล้วก็ปิดไป จนสุดท้าย แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ Paint สามดี เราไปที่เมนู แล้ว Save As เลือกรูปภาพนะครับ แล้วเปลี่ยนชื่อนะครับ ทีนี้เท่านี้ก็เสร็จแล้ว เห็นไหมครับ พอเราเปิดเดี๋ยวคลิกเปิดดูใหม่ ก็จะเปิดดูได้เลยครับ มีปัญหาที่ตัว ราฟาเอลตัวเดียวครับ ที่ว่าภาพออกมาแล้วเป็น พี เอ็น จี ซึ่งจะมองไม่เห็นเลยนะครับ เวลาใส่ไปใน เอ ไอ ตัวที่สร้างวิดีโอก็จะมองไม่เห็นนะครับ นี่เป็นวิธีการนะครับ แปลงภาพจากที่มองไม่เห็นให้มองเห็นได้นะครับ